สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวน มุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมบอนสีนะครับ มาอัปเดตราคาบอนสีนะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ ก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะครับ ที่ร้านที่ฟาร์มบอนสีนะครับ สวยๆเหมือนเดิมนะครับฝาก FC ช่องสวน มุมไม้บ้านนะครับช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับพี่ปางครับพี่ปางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
093 65 695 2590 ลืม
6 ครับ เบอร์ add ไลน์ก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ขาย เบอร์ add ไลน์เบอร์ 0935313177
ครับสามารถ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้นะครับ หรือว่า สแกน QR code ที่ต้นคลิปมีให้นะครับ วันนี้ค่าส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าส่งถ้ามีแต่ต้นเล็กเหมาเหมา80ค่ะ แต่ถ้ามีต้นใหญ่ด้วยต้นสองต้นเหมาเหมา100แต่ถ้าต้นใหญ่ทั้งหมด4-5ต้นอะไรอย่างเงี้ยต้นใหญ่ทั้งหมดอ่ะ150ค่ะ
ครับค่าส่งก็ตามนี้นะครับ ถ้าใคร สนใจไม้ที่สวยนะครับ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ช่วงนี้ไม้บอนสีนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนนะครับ
เกาะเกต
บอนสีเขาจะสวยเนาะ ครับตัวนี้เป็น
เกาะเกต
เกาะเกตนะครับ ตัวนี้ราคา50 บาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่50 บาท
50 บาทนะครับ
อันนี้เมืองใหม่
ครับเมืองใหม่นะครับ สวยมากๆเลย
อันนี้ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วมีจำนวนนะคะ มีจำนวนแต่ตรงนี้มี3ต้น
ครับตัวนี้เป็น
อันนั้นเป็น
คุณหญิงนะครับ
คุณหญิงค่ะ ค่ะคุณหญิง
ก็50 บาทเช่นเดียวกัน
คุณหญิงก็มีจำนวนค่ะ
แล้วก็หลวงราชนะครับ
อันนี้หลวงราชเสน่หาสวยมากต้นนี้ทำไมทรงเขาสวยอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็หลวงราชเสน่หา
ครับ
นะคะ อันนี้ เจ้าสัวค่ะ
ครับเจ้าสัวครับ
เจ้าสัวค่ะ อันนี้อสงไขยค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็น
อันนี้
เจ้า
ราชาวดีค่ะ
อ๋อเขาคล้ายๆเจ้าปอแก้วเนาะ
ใช่ใช่แต่เป็นลูกราชาวดี
แต่สวยมากนะครับสีหวานๆเลยนะครับแล้วก็มี
ค่ะ สีหวานมาก
องค์หญิงทอฝันไหม
อันนี้องค์หญิงทอฝัน
ครับ
อันนี้โวเคโน
พวก
โวเคโน
50 บาทนะครับถูกมากๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ 50 บาท อันนี้เป็น เงินแสนด่างค่ะ50 บาทเหมือนกัน ค่ะ อันนี้เป็นเงินแสนธรรมดาที่ไม่ด่าง
ครับ
ก็50 บาทค่ะ อันนี้เป็น ฮองเฮาค่ะ ฮองเฮามี2ต้นนะคะในกระถาง50 บาท อันนี้ทรัพย์เศรษฐีค่ะ ทรัพย์เศรษฐี50 บาท อันนี้ เพชรมณฑลค่ะกำลังกัดสีเลยกำลังกัดสีสวย50 บาทค่ะ อันนี้พญามนค่ะ50 บาท
อันนี้นพเก้านะครับนพเก้า
ใช่ นพเก้า
ตัวนี้เป็นชมพูทวีปนะครับ
ชมพูทวีป
หยดเลือดนางพิมพ์ไหมครับตัวนี้
ถ้าไม่หยดเลือดนางพิมพ์ก็สี อะไรนะสุวรรณสุวรรณอ่ะ
หงสุวรรณ
ใช่เขาคล้ายกันมาก
ครับ แล้วก็ตัวนี้
อันนี้
มนต์สวรรค์ไหมครับ
มนต์สวรรค์ใช่
ครับ แล้วก็เป็นสีบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้อะไรครับใบดำ
อันนี้ตะวันชิงครบ
ครับ
ตะวันชิงครบ
ตัวนี้เป็น
อันนั้น ศิลาหุ้มทอง
ครับ
จ้ะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้มหาไทย
มหาไทยนะครับ
ใช่
ตัวชื่อไว้ได้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
ค่ะ อันนี้เศรษฐีพันล้านค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เจ้าสัวค่ะ อันนี้ พันดาวค่ะ อันนี้ศิลาเพชรค่ะ อันนี้
กวนอิม
กวนอิมค่ะ
ครับ
อันนี้นาลีบุรพาค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับ
นาลีบุรพา อันนี้ รัตนรุ่งเรืองค่ะ
รัตนรุ่งเรือง 50 บาทก็มานะครับด่าง
ค่ะ ค่ะเป็น ไม้ด่างนะ
สวยด้วยนะครับ
เป็นไม้ด่างนะค่ะ อันนี้ก็อสงไขยค่ะ
อสงไขย 50 บาท
อันนี้รวยล้นฟ้า
ครับ
อันนี้ ปราสาททอง
ปราสาททองนะครับ 50 บาทเลยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็รวยล้นฟ้า อันนี้มหาชัยค่ะ มหาชัยเขาจะออกชมพูเยอะหน่อย เขาด่างเขียวชมพูนะคะ อันนี้ รัศมีเงินค่ะ
ถามซื้อเลยได้ไหม ไม่ถามซื้อเลยได้ไหม
ได้พี่สนใจอันไหนพี่เปิด
อันนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้เนี่ยต้นใหญ่เขา ต้นแม่เขา
สวยมากๆเลยนะครับ
เนี่ยโตมาจะเป็นอย่างนี้เขาจะใบแข็งมากยิ่งโตก็ยิ่งแข็งแล้วก็ก้านแข็งแรงค่ะ ใบ กลม เนี่ยค่ะมีสองต้นนะคะ เขาใบแข็ง อันนี้ อะไรนะ
ศิลาไม่ใช่
มณีล้อมเพชร
มณีล้อมเพชร
จ้ะ มณีล้อมเพชร มีจำนวนค่ะ อันนี้ เทพดาราค่ะเป็นบอนกาบเทพดารา ค่ะมีสองต้นค่ะ อันนี้ก็บอนกาบค่ะ อันนี้บอนกาบ พรสวงค่ะ
ครับถ้าดูไม่ชัดก็ add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ผมเปิดแฟลชไม่ได้พอดีแบตจะหมดครับ
อ๋อ อันนี้ สีเทพารักษ์ค่ะ
แต่ก็ชัดได้อยู่แต่ว่าแบบไม่ได้สว่างมากนะครับ
อันนี้เมืองใหม่ค่ะเมืองใหม่ ใบกลมแดง อันนี้จะเป็นต้นเล็กของ หนุมานเผาลงกานะคะหนุมานเผาลงกาโตมาจะสวยมากแม่เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้สวยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ นี่มีต้นเล็ก
สวยมากครับ
อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ เป็นไม้หน่อ อันนี้เป็นบอนเก่าค่ะ
สีบุ
เท้ามหาพล
อ๋อ คล้ายๆสีบุรีรัมย์นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ
เท้ามหาพล มีจำนวนค่ะมี3-4ต้น อันนี้ก็หงส์สุวรรณค่ะ
ตัวนี้เรานำเสนอยังครับ
นำเสนอแล้วเศรษฐีพันล้าน
ครับ
จ้ะ อันนี้มนต์สวรรค์ค่ะ ต้นนี้จะโตแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ค่ะ อันนี้แก้วมังกรค่ะ
ครับแก้วมังกร
แก้วมังกรจะเป็นไม้เดอะปาง ด่างเหลืองด่างเขียวปนกันเปื่อๆค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ
อันนี้รัศมีเงินค่ะ
ครับ หมดหรือยังครับ50 บาท
แล้วก็มีอันนี้ พญาพันวัง
พญาพันวัง
พญาพันวังค่ะ มีสองต้นนะคะในกระถาง
แล้วก็มาที่100 บาทก่อนนะครับ
จ้า
ราคา100 บาทนะครับ
อันนี้จะ 100 บาทนะคะ ชื่อยังเกาะ
<laughs>
ดารานุพรัตน์
ลืมชื่อเหมือนกันต้นนี้ชอบลืมชื่อ
<laughs>
ดารานพรัตน์
อันนี้พรสวงค่ะ เป็นบอลกาบกระถาง6 นิ้วนะคะ
ครับ
อันนี้รัศมีเงินค่ะ ทรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะรัศมีเงินเขาจะเป็นแบบเหมือนใบนอน เนี่ยทรงเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เมืองเกาะเกร็ดค่ะ
ด่างสวยมากครับต้นนี้
ด่างสวยมากต้นนี้
น่าสะสมมากๆเลยครับ
อันนี้ชายชนค่ะ ชายชน100 บาทนะคะ แดงสวยค่ะ ค่ะ กระถาง6นะคะ
ครับ
อันนี้
ปราสาททอง
ปราสาททองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่มากนะครับ100 บาทนะครับ
อันนี้โวเคโนค่ะ
ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยมากแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ด่างมากสวยมาก อันนี้เจ้าสาวค่ะ อันนี้ตุ๊กแกค่ะ ตุ๊กแก
สวยจังเลยครับตุ๊กแกนะครับ
อันนี้เทพสายลุงค่ะ เป็นบอลกาบเหมือนกัน
เป็นบอลกาบ
อันนี้ นางพลิ้วค่ะ
โอ้โหแบบสมชื่อมากๆนะครับนางผิวสมชื่อนะครับสวยมาก
นางพลิ้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นบอลเก่าไอ จะชอบลืมชื่อ นิลเสนค่ะ อันนี้
สีหวานมากนะครับต้องเอาลงต่ำกว่านี้นิดนึงเพราะว่ายกขึ้นมามองไม่เห็นนะครับเอาตรงนี้ก็ได้โอเค
อ๋อ นิลเสน
ครับ
อันนี้บันดาลทรัพย์ค่ะ
บันดาลทรัพย์
บันดาลทรัพย์เป็นไม้กระดูกค่ะ เป็นไม้กระดูก
สวยมากครับ
เขาจะ ลายกระดูกเขาจะแจ่มสวย อันนี้มัคควานรังสรรค์ค่ะ อันนี้พันดาวค่ะ
พันดาวกระถางไซส์8 นิ้วนะครับ
จ้ะขาย100 เดียวค่ะ อันนี้สีเทพารักษ์ค่ะ
สีเทพาราก็ 100 บาทนะครับ
ค่ะ อันนี้ สงขลาค่ะ
สงขลานะครับ
อันนี้มี2 ต้นนะคะในกระถางกำลังกัดสีค่ะถ้าเขากัดสีเต็มๆเขาจะกัดแบบนี้ค่ะต้นนี้ก็100นะคะ ต้นนี้ก็ 100
โอ้ คุ้มมากนะครับ100 บาทนะครับ
แต่อันนี้2 ต้นก็100เดียว กำลังกัดสีถ้ากัดเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้
แล้วก็
แล้วก็มี
น้ำเมืองนนท์นะครับครับ
น้ำเมืองนนท์ค่ะ ด่างสวยมากค่ะ
นี่นะครับสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
100 บาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุ้มมาก
อันนี้พญามนค่ะกระถาง6ค่ะ กระถาง6 100เดียว อันนี้เมืองใหม่ค่ะ กระถาง6เหมือนกัน100เดียวค่ะ
ปี 2500
อันนี้สมบัติสยามค่ะ
โอ้
สมบัติสยาม
ชื่อเพราะมากนะครับสมบัติสยาม
ค่ะ ด่างสวยค่ะด่างทุกใบค่ะ100เดียวค่ะ แล้วก็ราคา100
แล้วก็ไม่ เอาต้นนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวลืม
อันนี้หนุมานเผาลงกา ค่ะไซส์ตั้งแม่เลย280ค่ะ
280 ไซส์
กระถาง 8นะคะ
อสงไขยครับ
อันนี้อสงไขยกระถาง8ไซส์ตั้งแม่150ค่ะ
ผมมาลงแล้ว
ตัวนี้ครับ
อันนี้100เดียวนะคะ สองฝั่งโขงค่ะ กระถาง6ค่ะ100เดียวค่ะ
ยังไม่ลายนะครับเนี่ย ต้องแปลง
อันนี้ศิลาเพชรค่ะ กระถาง8นิ้วค่ะ150ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้หลวงตาเมืองค่ะด่างสวยทุกใบค่ะ
สวยมาก สวยมากๆเลย
อันนี้350ค่ะกระถาง8นะคะ
สวยจังเลยครับต้นนี้ลายดีมากครับ
ลายสวยมาก อันนั้นมณีล้อมเพชรค่ะต้นนี้ก็ด่างสวยเหมือนกันค่ะ
วันนี้
350เหมือนกันค่ะ
ลายเทพๆแบบนี้เลยนะครับสวยมาก
ค่ะลายเทพๆเลย
วันนี้ครับ
อันนี้ลูกไม้ค่ะยังเป็นลูกไม้อยู่ใบแข็งก้านแข็งค่ะ
แข็งจริงครับสวยมากๆเลย
ค่ะ
ใต้ใบก็สวยนะครับ
อันนี้ 150ค่ะกระถาง8ค่ะ อันนี้วิลัญญาค่ะ
นางพิ วิลัน
วิลัญญา150อันนี้นางพลิ้วค่ะ นางพลิ้วกระถาง8ก็150ค่ะ
ครับ
อันนั้นชายชน150กระถาง8ต่อไปก็องค์หญิงทอฝัน100เดียวค่ะอันนั้นกระถาง6ค่ะ
แล้วก็บนสวรรค์ครับ
มนสวรรค์ต้นละ100ค่ะ
ต้นละ100ไซส์แบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใบใหญ่มาก
เดี๋ยว ทักมาดูเพิ่มเติมนะครับบางต้นอาจจะไม่ชัดเจน
แล้วก็มีพรหมพิมานค่ะ250ค่ะ
ครับ ต้นนี้เอาอย่างเนาะ
พูดแล้วบอก
ครับอ๋อลื
อันนี้
ม
นางลากสด
ครับ
กระถาง8
เดี๋ยวตรงนี้
180ค่ะ
ครับ
อันนี้ เพชรมณฑลค่ะ กระถาง8ค่ะ150ค่ะ ใบใหม่สวยมาก
ต้นนี้ครับ
อันนี้ตะวันชิงพลบค่ะ กระถาง8เหมือนกันสวยนะคะ
เป็นบอนดำนะครับสวยๆแบบนี้เลย
180ค่ะ
ด้านในครับ
อันนี้ ศิลาหุ้มทองค่ะ
ครับ
ศิลาหุ้มทองหน้าดำหน้าเทพๆเลย ค่ะกอดใหม่กำลังมาค่ะ150ค่ะ กระถาง8นะคะ อันนี้เป็นบอนกาบค่ะ เป็นบอนกาบ เทพคีรีค่ะ150ค่ะ
ครับ
อันนี้สองฝั่งโขงค่ะ ใหญ่มาก
โอ้150เหรอครับ
ผ่าได้เลยค่ะ
ใหญ่มาก
150ค่ะ
ใหญ่มากๆเลยนะครับ
อันนี้ ราหูอมจันทร์
ครับ
ใหญ่มาก อันนี้250ค่ะ
สวยมากๆนะครับ
แม่พันธุ์ค่ะผ่าได้เลยค่ะ
สีบุรีรัมย์ด้วยครับ
สีบุรีรัมย์อันนี้มี2ต้นในกระถางนะคะและมีหน่อด้วยค่ะ150ค่ะ มี2ต้นใหญ่ๆในกระถางมีหน่อด้วย150อันนี้อะไรเนาะเดี๋ยวใส่แว่นราชาบดี ราชาบดี
โอ้สวยมากแล้วก็ใบใหญ่มากๆนะครับ
ค่ะ 150ค่ะ
ราคาดีมากครับมีแต่ต้นสวยๆ
อันนี้โวเคโนค่ะ150ค่ะ150ค่ะ มันจะเป็นสีดำแดงค่ะ
มีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนอกเหนือจากนี้ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปามากๆเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ